มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นางเอกช่องสามคนนี้สวยออร่าสะพรั่ง แม้แต่แอฟทักษอรยังต้องเอ่ยปากชมค่ะ โลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายสิบปีจนเป็นที่รู้จักของคนในวงการ และฝากผลงานมาแล้วมากมายนะคะ ทั้งบทนางร้ายแล้วก็นางเอกสำหรับจอยริลณีศรีเพ็ญ ซึ่งเป็นอีกสิ่งที่พูดถึงนะคะก็คือความสวยเด่นอมตะ ถึงตอนนี้เธอเองจะอายุ สี่สิบสาม แล้วก็ตาม แต่ถ้านับวันหน้าก็ยังดูเด็กจนสาวๆบางคนอดอิจฉาไม่ได้จริงๆนะคะ ล่าสุดค่ะทำเอาหลายคนฮือฮาไม่น้อยค่ะ เมื่อสาวจอยปรากฏตัวในลุคเมคอัพที่ฉ่ำที่ได้ป้อมวินิตมาเนรมิตลุคให้สวยออร่า จนได้รับเสียงชื่นชมจากเพื่อนๆคนบันเทิง และก็เหล่าแฟนๆกันมากมายนะคะ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจอยเป็นผู้หญิงที่เครื่องหน้าสวยมากๆค่ะ ทุกคนที่ได้เจอตัวจริง คือพูดไปในทางเดียวกันหมดว่าสวยจัดจริงๆ แม้แต่คุณแม่คนสวยอย่างแอฟทักษอรยังเอ่ยปากชมว่าสวยมาก สวยตลอดกาลค่ะคนนี้ เอาเป็นว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันเต็มๆเลยดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ